แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีมันฝรั่งอบชีสสูตรไม่อ้วนมาฝาก เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ เรานำมันฝรั่งมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ ที่เราหั่นชิ้นเล็กเพราะว่ามันจะได้สุกเร็วเนาะ ระหว่างที่เรามันฝรั่งสุกเราก็จะนำอันนี้เป็นใบพาสเล่นะคะ เอามาสับให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็เราจะใช้กระเทียมกลีบใหญ่หน่อยนะคะ สามกลีบนำมาสับให้ละเอียดเลยค่ะ กระเทียมจะทำให้มันฝรั่งอบของเรามีกลิ่นที่หอมขึ้นนะคะ พอสับละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใส่ถ้วยนะคะ เป็นถ้วยเดียวที่เราใส่ใบพาสเล่ลงไปเนาะ จากนั้นเราจะเอาน้ำมันคาโนล่านะคะ สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอมันฝรั่งของเราสุกแล้วนะคะ ก็เอาตักออกมาแบบนี้เนาะ ก็ไม่ต้องต้มให้เละมากนะคะ เอาแค่พอซ่อมจิ้มลงไปแล้วก็จิ้มแบบง่ายๆแบบนี้เนาะ เราจะแบ่งบดทีละไม่เยอะนะคะ เอาแค่ที่เราจะใช้ก็พอเนาะ ถ้ามันไม่พอเราก็ค่อยบดเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบดละเอียดมากก็ได้ค่ะ แล้วก็พอบดแล้วนะคะ เราก็ใช้อันนี้เป็นช้อนโต๊ะนะคะ ทรงกลมหน่อยเนาะ ตักมาวางบนถาดค่ะ ตัวถาดนี่นะคะ ให้เพื่อนๆทาน้ำมันก่อนเนาะ แล้วก็วางกระดาษไข แล้วก็ทาน้ำมันบนกระดาษไขอีกรอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมวอร์มเตาอบนะคะ เราใช้ไฟประมาณสักสองร้อยองศา วางมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนที่เราอบคุกกี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ กดให้เขาแบนลงอีกสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เราจะเอาใบพาสลีย์กับกระเทียมที่เราคลุกกับน้ำมันนะคะ มาทาด้านบนค่ะ เราจะโรยด้วยพริกไทยค่ะ ใครจะโรยเกลือเพิ่มก็ได้นะคะ จะเพิ่มความเค็มลงไปอีกเล็กน้อยก็จะยิ่งอร่อยขึ้นเนาะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำเข้าเตาอบ เราจะใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไฟ สองร้อย องศานะคะ ระหว่างรอมันฝรั่งนะคะ เราจะนำชีสนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นชีสแผ่นเนาะ เขาจะมีรสเค็มนิดๆนะ ใช้หนึ่งแผ่นนะคะ วันนี้ ก็แผ่นนี้ก็ประมาณสักหกสิบแคลอรี่นะคะโปรตีน แปด กรัมนะคะ ไขมัน แปด กรัมนะคะ ก็ไม่อ้วนนะคะ แค่แผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ทำได้สักประมาณ สองถาดได้นะคะ แผ่นนี้เนาะ เราจะนำมาหั่นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เหมือนสับอะค่ะ ให้เขาเล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ พอได้เป็นเส้นๆแล้วก็มาตัดอีกฝั่งนึงนะคะ มันก็จะเหมือนหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ ลดน้ำหนักก็กินชีสได้นะคะ ถ้าเรากินในปริมาณที่เหมาะสมไม่ต้องกลัวอ้วนเลยเนาะ เนี่ยค่ะ มันฝรั่งเราเอาออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มเกรียมเล็กๆนะคะ ตรงด้านขอบมันเนาะ แล้วก็ให้เรานำชีสที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ วางด้านบนค่ะ วางให้ทั่วเลยนะคะ กดสักเล็กน้อยนะคะ ให้เขาเข้าไปในเนื้อก็ดีเนาะ พอเราวางเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำเข้าเตาอบอีกรอบ รอบนี้ไม่ต้องนานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แนะนำให้เฝ้าด้วยนะคะ เราจะอบแค่พอให้ชีสเขาละลายแค่นั้นเอง ก็ไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ ถ้าอบนานไปเนี่ยมันจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะ ตรงด้านบนเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละลายแค่นี้ก็พอนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยใช้ไม้พายนะคะ แซะก้นมาเนาะ แล้วก็เอาไปจัดจานนะคะ ถ้าใครอยากจะให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นก็โรยเกลืออีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแม่บ้านรีวิวไม่ได้เพิ่มเกลือเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ความเค็มเนี่ยจากชีส แล้วก็เราไม่ได้ใช้ชีสเยอะมากมายอะไร เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เค็มมากนะคะ หรือว่าใครอยากจะคลุกเกลือตอนที่เราบดมันฝรั่งลงไปเลยก็จะทำให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเนาะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ลองมาทำกันดูเนาะ เอาไว้ทานคู่กับสเต็กกับสลัดก็ได้เนาะ สะดวกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ